น่าจะสัก900ได้ค่ะ
要开十几个小时是吧？对，那是差不多得1200公里吧。
应该就应该是800。
ไม่ต้องทายนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า คลิปนี้นะฮะ เราจะไม่มีการแวะเติมน้ำมัน ไม่มีการแวะชาร์จ DEEPAL S05 REEV One Tank One Charge Challenge ไปกันเลย เออแม่แล้วรู้ไหมลำโพงเครื่องเสียงของ S05 เนี่ยดีมากเลยนะ แม่อยากจะฟังหรือยัง
โอ้แม่ชอบมากเวลานั่งรถแล้วฟัง
ได้ พี่ครับเปิดเพลงให้หน่อยครับ
ได้เลยครับ Hi Deepal
มาแล้วมาแล้ว
เปิดเพลง
อันนี้เป็นเมนูสุดยอดเลยของอาหารไทยนะคะเนี่ย กุ้งแม่น้ำ
真的吗？那个酱
อร่อยมาก
已经走了一半了，你猜我们现在开了多少公里？
哦，十来个小时，应该有700多公里吧。
700公里了。
ประทับใจตัวรถหน้าตาดีโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยประหยัดค่าพลังงานไปแบบเยอะมาก อัตราการเร่งของรถไฟฟ้าคือแบบแรงทำให้เวลาเราแซงอะไรเงี้ยคือมั่นใจมากขึ้น
ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงปลายทางแล้วนะครับ กับโรงงานฉางอันระยอง เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเราใช้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลครับ